สวัสดีจ้า วันนี้ครัวแม่ผึ้งมีเมนูปีกไก่เทอริยากิหม้อทอดไร้น้ำมัน แบบง่ายๆ ใครๆก็ทำได้ ปรุงน้อยอร่อยมากๆเลย เครื่องปรุงเมนูนี้มีแค่สองอย่างก็คือปีกไก่จ้า ห้าร้อยกรัม เลือกปีกไก่นะคะ ใหญ่ๆอวบๆแบบนี้ทำออกมาแล้วดูน่าทานแน่นอน อย่างที่สองก็คือซอสเทอริยากิ สองช้อนโต๊ะนะคะ แม่ผึ้งใช้ตาคิโคแมนค่ะ หาซื้อง่ายตามห้างทั่วไปเลย ใส่ลงไป สองช้อนโต๊ะนะคะ วิธีทำก็ง่ายๆจ้ะ คลุกเคล้าผสมให้เข้ากันนะคะ เพราะว่าซอสจะมีรสชาติที่อร่อยอยู่แล้ว เข้ากันกับปีกไก่ชิ้นใหญ่ๆแบบนี้ รับรองว่าอร่อยเด้งถูกใจทุกคนแน่นอนเลยจ้า พอคลุกเคล้าเสร็จเรียบร้อยเราก็สามารถใส่ลงไปในหม้อทอดไร้น้ำมันได้เลยนะคะ เป็นเมนูที่ทำง่ายมากๆ แล้วก็อร่อยไม่ธรรมดาเลยค่ะ เมนูนี้อยากให้ทุกท่านลองทำดูนะจ๊ะ หม้อทอดไร้น้ำมัน ตั้งความร้อนไว้ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเป็นเวลา สิบ นาทีจ้า พอครบเวลานำออกมาเราก็จะได้ไก่เทอริยากินะคะ ที่มีกลิ่นหอมแล้วก็สีสวยน่าทานมากๆแบบนี้ แต่ยังทานไม่ได้นะคะ เดี๋ยวจะต้องนำไปอบอีกครั้งหนึ่ง ก่อนอบแม่ผึ้งก็จะทาซอสเทอริยากินะคะ เพื่อเพิ่มความอร่อยแล้วก็สวยเงางามให้กับปีกไก่เด้งๆของเราเลยจ้านำเข้าไปอบอีกครั้งในหม้อทอดไร้น้ำมัน ความร้อน หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเป็นเวลา ห้า นาทีจ้า เมื่อเปิดหม้อทอดน้ำมันออกมา ก็ต้องร้องว้าวดังๆเลยค่ะ เพราะว่าปีกไก่เทอริยากิหอมๆของเรานะคะ น่าทานมากๆ เสร็จเรียบร้อยจ้า พร้อมเสิร์ฟแล้ว ปีกไก่เทอริยากิ หม้อทอดไร้น้ำมันแบบง่ายๆสไตล์ครัวแม่ผึ้ง ใครๆก็ทำได้นะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งนะคะ กดไลค์ กดแชร์ให้ครัวแม่ผึ้งด้วย แล้วมาพบกับเมนูอร่อยๆ อีกมากมาย สไตล์ครัวแม่ผึ้งได้ทุกๆวันเลยจ้า